สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า Honda สวยๆ น่าใช้ให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda City ปี 97 นะครับ เป็นรถบ้านนะครับ ไม่เคยแก๊ส ใช้น้ำมันล้วนครับ เครื่องหัวฉีดเกียร์ออโต้ แอร์เย็นเลยนะครับ สีสันยังสวยนะครับ สีสันยังสวยงาม เล่มเอกสารชุดโอนครบครับ ภาษีปี 66 เลยนะครับ ใช้กันยาวๆยันปีหน้าเลยครับ ภาษีคุ้มๆครับ ราคาเพียง 47,000 บาทเท่านั้นครับ รถบ้านพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ถ้าสนใจไปสามารถไปดูรถได้แถวแยกบางนานะครับ สนใจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะนัดดูรถก็สามารถติดต่อถึงผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ดูกันทุกซอกทุกมุมครับรีวิวดูรอบๆก่อนครับเก็บซอกหลืบ รอยหน้ารอยหลังเดิมๆครับ ไม่มีรอยชนหนักนะครับ ภายในห้องโดยสารสะอาดสะอ้านครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บาน เกียร์ออโต้ครับ เบาะสภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะครับ เบาะสวยเลยครับ คันนี้นะครับ ก็ดูกันเรื่อยๆครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับ 47,000 บาทเท่านั้นครับ คุ้มๆครับ Honda City ปี 97 นะครับ เอาไว้ขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ตัวรถก็สวยงามครับ สภาพดีครับ สภาพไม่ทรุดโทรมเลย ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นครับ เจอรถสวยๆดีก็เอามาให้เลือกกันนะครับ เรารีวิวดูกันไปเรื่อยๆก่อนครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับ เก็บซ้ายขวาคันหน้าสะอาดสะอ้านครับ ไม่มีรอยยับไม่มีรอยชน ยางอะไหล่มีให้นะครับ ตัวอ่างเรียบๆไม่มีรอยชนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ